พิทักษ์นายาบางวิวครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเดือนหนึ่งได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
ชห้าพยัคฆ์ครับ
เรามีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มีคีรีหลวงก็ชายน้อยแล้วก็อิทธิพลครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกัน
ครับ
แล้วเราตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบเอ็ดครับจะย่าง
เราสูงประมาณเท่าไหร่
ร้อยหกเจ็ดครับ
อืมน้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าเก้าหกสิบครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็ครบเครื่องครับ
อืมแล้วอย่างวันนี้เราเจอกับรุ่นพี่นะจากตราด
ครับ
เคยเจอกันมาครั้งหนึ่งได้ข่าว
ใช่ครับ
ใช่ป่ะนานยัง
ก็ประมาณปีหนึ่งครับ
อ๋อต่อยที่ไหนตอนนั้น
อยู่ราชดำเนินนะครับ
อ๋อที่นี่แล้วเป็นไงวันนั้น
เราแพ้เขาครับ
พลิกแพ้เขาหรือแพ้ขาดเลย
พลิกแพ้
พลิกแพ้เขาอืมวันนั้นเวทเท่าไหร่
เบียดร้อยสิบแปดเลยครับ
แล้ววันนี้
ไปร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
อ๋อมันก็เอาขึ้นมาหน่อยเพราะมันหยุดไปนานเนาะแต่เราได้ขยับมั้งยังในที่เปิดต่อย
ครับ ครับ ขยับแล้ว
วันนั้นต่อยใคร
หนึ่งอุบลครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะครับ
อ๋อชนะมาที่ไหนครับ
ช่องสามครับ
ช่องสามแล้วก็มาไฟต์ที่ไฟต์ที่สอง
ครับ
อืมเราเป็นมวยเราคนจังหวัดอะไรครับ
ขอนแก่นครับ
อืมเราต่อยมวยมารวมๆกี่ไฟต์แล้วประมาณ
ก็ประมาณ เจ็ดสิบไม่ครับเจ็ดสิบ
อ่าฝากเชิญชวนแฟนคลับวันนี้หน่อย
ครับก็วันนี้แก่นพิทักษ์สู้เต็มที่แน่นอนครับ
ไม่ทำให้ผิดหวังนะ
ครับ
ครับผมขอบคุณน้องชาย
ครับผมครับ